สวัสดีค่ะ น้ำฟ้าธัญญภัสร์ค่ะ Kazz Challenge วันนี้นะคะ เราอยู่กับ Kazz Keyword ค่ะ คำที่ได้คือ คำว่า น้ำฟ้าค่ะ น้ำฟ้านะคะก็เป็นคนที่มีพลังบวกค่ะ น่ารักสดใสห้าวๆค่ะ แล้วก็เป็นคนที่มีความสามารถหลากหลาย สามารถเป็นทางนักแสดงได้ เป็นศิลปินก็ได้ค่ะ และในวันนี้เขาเป็นศิลปินมาในฐานะศิลปินค่ะ และเขาก็มีผลงานต่างๆมากมายเลยค่ะ ละครในปีนี้จะมีเมื่อตะวันลับฟ้าก็จะเป็นเวลาของดวงดาว แล้วก็อุบัติรักเกาะสวรรค์ค่ะ แล้วก็มีเพลงที่ชื่อว่าอยากเป็นนางฟ้าค่ะ เขามีครอบครัวที่น่ารัก มีคนรอบข้างที่น่ารัก แล้วก็มีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆพี่ป้าน้าอาที่น่ารักและผู้ใหญ่เอ็นดูค่ะ อยากเป็นนางฟ้าค่ะ อยากเป็นนางฟ้านะคะ คือประโยคบอกเล่าค่ะ ว่าอยากเป็นนางฟ้าของใครสักคน มีไหมใครสักคนที่มาคอยห่วงใยเวลาเหงาใจขึ้นมาค่ะ ก็เป็นเพลงของคนที่ชื่อว่าน้ำฟ้าธัญญภัสร์นะคะ เพลงนี้ก็เป็นเพลงที่อ้อนๆค่ะ เป็นเพลงอ้อยๆส่งให้ผู้ชายได้ค่ะ ใครที่ชื่นชอบน้ำฟ้าธัญญภัสร์สามารถฟังเพลงนี้ให้เป็นของขวัญค่ะ ส่วนใครที่ยังไม่รู้จักก็สามารถกดเข้ามาฟังเพลงอยากเป็นนางฟ้าได้ค่ะ ชีเสิร์ฟ ชีเสิร์ฟก็คือการเสิร์ฟอาหารค่ะ อาหารที่ทุกคนอยากกินบอกชีได้เลย เดี๋ยวชีจะเป็นคนเสิร์ฟให้ค่ะ หรือว่าจะเป็นการเสิร์ฟความสุขให้กับทุกคนแบบน้ำฟ้าที่เสิร์ฟเพลงอยากเป็นนางฟ้าให้แฟนๆทุกๆคนค่ะ อยากเป็นนางฟ้าของใครสักคน
คัดค่ะ
อะไรวะพี่
นี่ไงมันเป็นอย่างนี้
ชีเสิร์ฟคืออะไรอ่ะ
เขาบอกว่าชีเสิร์ฟชีโพสชีเดิน
อ๋อเหรอ
อ่าแต่วันนี้มาในฐานะศิลปินด้วย
อ่า ใช่ค่ะ เป็นซิงเกิลแรกในชีวิตค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานที่ตั้งใจมากๆค่ะ แล้วก็ยากมากๆกับการแบบเป็นนักแสดงศิลปินเนี่ย คือจะต่างกันเลยค่ะ เป็นนักแสดงเราก็จะอยู่ใน part ที่เราเล่นละคร ท่องจำบทเป็นตัวละคร แต่พอเป็นศิลปินแล้วก็คือเป็นตัวเรา แล้วก็ได้มีผลงานทางด้านผลงานเพลง แล้วเพลงอยากเป็นนางฟ้าเนี่ย น้ำฟ้าก็มีส่วนร่วมในเพลงเพลงนี้ เยอะอยู่พอสมควรค่ะ จุดเริ่มต้นจริงๆแล้วเพลงนี้ค่ะ มันจะเป็นเพลงต่อจากชื่อเพลงว่านางฟ้าเดินดินค่ะ ซึ่งเป็นเพลงที่พี่กู๊ดผู้จัดละครนะคะ พี่กู๊ดเนี่ยจะเป็นเจ้าของบริษัทอาหลองจูเนียร์ แล้วก็พอได้มาทำเพลงก็จะมีบริษัทชื่อว่าอาหลองมิวสิกค่ะ ตัวพี่กู๊ดเองเขาทำเพลงนางฟ้าเดินดินเนี่ยแหละค่ะ ทำให้กับตัวละครสาวเดือนกับบุญเหลือในละครเลือดเจ้าพระยา เพราะเขารู้สึกว่ามันเหมาะเหมาะกับตัวละครสองคนนี้ค่ะ แล้วพอเรารู้สึกว่าอยากจะทำเพลงขึ้นมา เราก็เลยคิดว่าเออถ้ามันเป็นเพลงที่เชื่อมโยงกัน มันก็ดูมี story ดีค่ะ ก็เลยแบบได้เพลงมาคือเพลงอยากเป็นนางฟ้าค่ะ เป็นเพลงที่คล้ายๆเหมือนแบบร้องต่อกันได้ค่ะ แนวเพลงก็ ไม่ได้ยากมากนะคะ แต่มันอาจจะยากด้วยความที่เรายังไม่เคยเป็นศิลปินแบบจริงจังเลยมาก่อนค่ะ แล้วก็อาจจะต้องมีแบบฝึกซ้อมร้องเสียงสูงอะไรอย่างนี้ เพราะปกติเป็นคนไม่มั่นใจในเสียงสูงตัวเองเลย แต่ว่าเพลงนี้มันมีท่อนที่มันต้องสูงนิดๆหน่อยๆค่ะ ก็ฝึกอยู่พอสมควรเหมือนกันกว่าจะไปอัดค่ะ อยากเป็นนางฟ้าของใครสักคนไง มันคือการที่เราแบบบอกคนคนหนึ่งว่าอยากมีนางฟ้าเป็นของตัวเองไหมครับ หมายถึงอยากมีน้ำฟ้าเป็นของตัวเองไหมครับ อ่า
ก็คืออันนี้คือจุดเริ่มต้นเลยที่ทำให้เกิดเพลงนี้ขึ้นมาแล้ว
ไม่ใช่ ล้อเล่น <laughs> รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ คือปกติเวลาเราไปข้างนอกหรือไปออกรายการต่างๆอย่างเงี้ย เราก็บอกว่าเรามีความสามารถในการร้องเพลง แต่ว่าเราก็ยังไม่มีเพลงที่แบบเป็นของตัวเอง แต่ณตอนนี้เราสามารถบอกได้เลยว่าความสามารถของเราคือร้องเพลง แล้วก็มีเพลงอยากเป็นนางฟ้าเป็นซิงเกิลแรกค่ะ อ๋อ ก็มีเป็นท่อนแรกๆเลย ที่ร้องว่า มีบ้างไหมใครสักคนตื่นเช้าก็คอยโทรหา ถึงเวลามาคอยมองตาอยู่ตั้งแต่เช้าทุกวัน เป็นความแบบเหงา <laughs> เราเหงา
เราเหงา
แล้วเราก็เหมือนชอบดูซีรีส์เกาหลีอะไรต่างๆใช่ไหมคะ แล้วพอเราดูเราก็จินตนาการแล้วเราก็แบบ <tsk> มีบ้างไหมใครแบบตื่นเช้าโทรหามองตาทุกวันอะไรอย่างงี้เออ
เออ
อยากเป็นชีเสิร์ฟค่ะ
เอออยากเป็นชีเสิร์ฟไปเลย
<laughs>
เป็นเจ้าแม่ชีเสิร์ฟละ
ใช่ เป็นเจ้าแม่ชีเสิร์ฟเสิร์ฟได้หมดทุกอย่าง
เสิร์ฟอะไรบ้าง
อยากให้ทำอะไรทำได้หมด โพสเพิร์ท่าทงท่าทางได้เลยค่ะเสิร์ฟความมั่นใจและความรักให้ทุกคนค่ะ
เออ
ตอนนี้เหรอคะ อยากเป็นนางฟ้าในใจของคนที่ดูคลิปนี้อยู่ค่ะ
แฟนเนาะ
อืมเพราะว่าแบบเพลงเราก็เพิ่งปล่อยมาค่ะ เป็นซิงเกิลแรกในชีวิต ก็อยากให้คนดูที่ดูคลิปนี้ค่ะ ได้เข้าไปดูในเพลงใน YouTube แล้วก็พิมพ์ว่าอยากเป็นนางฟ้า แล้วกดเข้าไปดูและกดไลค์ คอมเมนต์ แชร์ อะไรต่างๆได้เลย อยากให้ทุกๆคนได้ความสุขที่มอบให้ผ่านเพลงเพลงนี้ค่ะ มันก็ต้องอยากเป็นน้ำฟ้าอยู่แล้ว
เพราะ
เพราะว่าน้ำฟ้าเป็นนางฟ้า หนูรู้สึกว่าเราเป็นตัวของเราเองเนี่ยแหละ เป็นน้ำฟ้าในแบบน้ำฟ้า แล้วก็ทุกๆคนก็ชอบเราในแบบที่เราเป็นเรา ก็ดีใจแล้ว ผลงานในอนาคตเหรอคะ ก็มี อ่า ในปี ในปีนี้นะคะ ก็มีเมื่อตะวันลับฟ้าก็จะเป็นเวลาของดวงดาวค่ะ ละครทางช่องสาม แล้วก็อุบัติรักเกาะสวรรค์ที่คิดว่าน่าจะภายในปีนี้เหมือนกันค่ะ ในด้านผลงานเพลงนะคะ ก็ คิดว่าต้องมีต่อไปเรื่อยๆอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าอาจจะหาจังหวะที่เหมาะสม แล้วก็ตอนนี้อยากฝากแฟนๆ อยากฝากคนดูทุกคนค่ะ เข้าไปฟังเพลงอยากเป็นนางฟ้าก่อน แล้วก็ถ้าอยากให้เพลงต่อไปเป็นแบบไหนก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างได้เลยค่ะ แล้วก็เราจะเอาความคิดเห็นตรงนั้นแหละไปประกอบในการคิดเพลงต่อไป ก็ฝากผลงานเพลงอยากเป็นนางฟ้าด้วยนะคะ ใครที่ได้ฟังเพลงนี้รับรองว่าจะได้รับความสดใสแล้วก็พลังบวกไปให้ทุกๆคนค่ะ เป็นเพลงที่เหมาะกับ ปีใหม่แล้วก็เดือนหน้านะคะ กุมภาพันธ์ก็เหมาะกับ เดือนแห่งความรักค่ะ ก็สามารถฟังได้ที่ทุกๆแพลตฟอร์มเลยค่ะ ของช่องอาหลอง Family ค่ะ อยากเป็นนางฟ้าของใครสักคน มีไหมใครสักคนที่มาคอยห่วงใย เวลาเหงาใจขึ้นมา แค่มีสักคนยกให้เป็นนางฟ้า เข้ามาดูแลหัวใจก็พอ
และนี่คือน้ำฟ้าค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เป็นนางฟ้าของใครสักคน มีไหมใครสักคนที่มาคอยห่วงใยเวลา